ตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่ห้องที่เราขายแล้วนะคะ ทุกท่านจะเห็นได้เลยว่าอันนี้คือระเบียงของตัวห้องนะคะ ซึ่งสามารถเห็นวิวทะเลได้แบบนี้เลยค่ะ
และตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่โครงการคาซาลูน่าพาราดิโซบางแสนนะคะ เป็นโครงการที่มีหน้าหาดส่วนตัวให้เฉพาะลูกบ้านนะคะ มีทะเลอยู่ติดกับโครงการแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีสะพานทอดยาวไปกลางทะเลให้แบบนี้อีกด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย และที่สำคัญทะเลตรงหน้าหาดของเราเนี่ยค่ะ หาดทรายขาวน้ำใสสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ น้ำไม่ลึกค่ะ แล้วก็ไม่มีโขดหินไม่มีน้ำวนนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถลงเล่นได้แบบปลอดภัยแน่นอน ซึ่งโครงการคาซาลูน่าพาราดิโซเนี่ยเป็นโครงการที่มีส่วนกลางขนาดใหญ่ที่สุดในบางแสนเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นบรรยากาศรอบๆโครงการให้ดู เขาจะมีสวนสีเขียวขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ช่วงเย็นๆก็จะมีลูกบ้านลงมาเดินเล่นนะคะ มีเด็กๆลงมาวิ่งเล่นกันข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีเดินลงไปชายหาดได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวโครงการก็จะอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากฝั่งตลาดหนองมนก็ขับตรงมาประมาณ 3 แยกไฟแดงนะคะ โครงการจะอยู่ติดถนนสุขุมวิทฝั่งขวามือเลย ซึ่งจริงๆ ข้างหน้าโครงการของเราก็มีชายหาดอยู่แล้วนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้ แต่ว่าบางท่านอาจจะอยากไปฝั่งหาดบางแสนที่เป็นฝั่งหาดวรรณภาที่เขามีเตียงผ้าใบหรือว่ามีคนไปปูเสื่อนั่งกันเยอะๆอะค่ะ ก็ขับรถไปได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง
และจุดเด่นของโครงการที่นี่นะคะ ก็คือระเบียงเขาจะกว้างมากๆนะคะ ห้องนี้อยู่ที่ชั้น 7 ซึ่งก็จะเห็นทั้งวิวทะเลแล้วก็วิวสวนสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ อยู่ชั้นไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปด้วยค่ะ
ซึ่งห้องที่ฟ้าจะขายในวันนี้นะคะ เป็นห้อง type ใหญ่ของโครงการค่ะ ก็คือมี 2 ห้องนอนนะคะ เนื้อที่ 94 ตารางเมตรด้วยกัน ซึ่งจุดเด่นของโครงการที่เนี่ยก็คือทุกห้องนะคะ ระเบียงเขาจะกว้างมากๆเลย โดยภายในตัวห้องนะคะ ก็ไม่ได้มี built-in อะไรเยอะค่ะ เป็นห้องเดิมๆแบบที่เจ้าของซื้อมาจากโครงการเลย ซึ่งห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 7 นะคะ อยู่ตึก C ซึ่งตึก C เนี่ยก็จะเป็นตึกที่สร้างท้ายที่สุดเลยค่ะ เป็นตึกใหม่ที่สุดของโครงการนี้เลยนะคะ และห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่ลมทะเลเข้าดีมากๆเลย เพราะว่าเราหันหน้าตรงเข้าทะเลนะคะ ไม่มีตึกบังลมแล้วก็บังวิวด้วย ก็จะเห็นได้ทั้งวิวทะเลแล้วก็วิวสวนสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ เวลามีลูกค้าหาคอนโดนะคะ ที่อยู่ติดทะเลมีชายหาดส่วนตัวแบบนี้ฟ้าก็จะแนะนำที่นี่เลย เพราะว่าเป็นคอนโดที่หน้าหาดสวยที่สุดในบางแสน แล้วก็ส่วนกลางใหญ่ที่สุดในบางแสนแล้วจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าท่านไหนที่ดูคลิปจบแล้วนะคะ อยากจะมาดูของจริงให้เห็นกับตา ก็สามารถโทรนัดฟ้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 091 804 8614 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ทีมงานของพวกเรานะคะ ที่ SIRI LUXURY HOME มีแอดมาก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีทีมงานนะคะ พาชมห้องแล้วก็พาชมบรรยากาศของจริงเลยสำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ